แค่ได้ยินครูบาอาจารย์เว้าแค่เล็กๆน้อยๆ มันปลดล็อกเลย มันรอเวลาอยู่ มันนำหาครูบาอาจารย์อยู่ เอาอีหลี เฮาบ่ได้เว้าเล่น แค่เฮาเว้าไปสะกิดน้อยเดียวเท่านั้น มันปลดล็อก ปลดล็อกเลยในการฟังธรรมมันถึงเกิดประโยชน์ การฟังธรรมในขณะปัจจุบันมันถึงเกิดประโยชน์ เพราะมันผีเข้าเด้สู เอาไห้ออกมาให้มันส่วงเลย มึงฮ้องออกมาเต็มที่โลด ไห้ออกมาให้มันส่วง มันสิได้โล่ง บักหล่าจะไห้นำเด้ แม่ใหญ่ก็สิไห้นำเด้ แม่นบ่ แล้วก็ฟ้าวหันหนีแล้ว <laughs> ก็ย่านแล้วอดบ่ไหว เบ่งออกมาให้ปลดล็อก
เห็นคนไห้ก็ได้
พุ่งออกมาให้มันเต็มๆ เรื่องนี้ก็สิไห้คือกันเด้บัดนี้ คนบ่เป็นบ่เข้าใจดอก คนน่ะยังเข้าบ่ถึงอธิจิตอธิศีล บ่มีทางเข้าใจเพิ่น อันนี้มันเห็นโทษในการเกิดแล้ว แต่ว่ามันยังสงสัยอยู่ของอยู่ เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องนรกสวรรค์ เชื่อคำสอน บ่กล้าปฏิเสธคำสอนพระเจ้าดอกคนพวกนี้ แค่น้อยเดียวเท่านั้นเอง แค่ไปสะกิดน้อยเดียวเท่านั้น มันสิพังยาวลงโลดบาดเทื่อ มันเฮาไปปลดล็อก กาลเวลาสถานที่บุคคล มันพร้อมของมันบางเทื่อ มันรอเวลาอยู่ มันรอคนมาสะกิดให้
อยู่บ้าน
ผู้ลางคนคือกันก็มานั่งอยู่นำเฮา นั่งหลับตา บ่ เห็นเฮาก็ไห้วื้อๆขึ้นอย่างนี้ ทั้งนั้นที่เฮาเว้าเล่นเว้าหัวไปสินี่ ปีติ ปีติมันเกิด หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปมันสิเปลี่ยนได้บัดนี้ นิสัยมันสิเริ่มเปลี่ยนชัดเจนขึ้น
เห็นคนไห้สิเป็นคล้ายๆว่ามันตีขึ้นมันก็สิไห้เอง
มันสิอยู่กับโลกยากเรื่องนี้ มันสิค่อยจำแนก ค่อยบีบ ค่อยบีบ ถึงเวลามัน เหตุมันถึงผลแล้ว จั่งใดก็เอาช้างมันดึงไว้ก็บ่อยู่ แม้แต่เอาช้างมาดึงไว้ก็ไม่อยู่ เพราะมันมองว่าสิ่งที่เราแสวงหาคือหาของปลอมทั้งนั้นเลย
เขาเคยออกบวชแล้วนะ
แต่ว่าเที่ยวนี้เคลียร์ให้มันแล้วก่อน
ไปเรื่อยๆ
เคลียร์ให้มันแล้วซะก่อน มันจั่งบ่เสียเวลา มันจั่งบ่เที่ยวออกเที่ยวเข้า นี่เราตามหาคนประเภทนี้ ที่เฮาเว้าในไลฟ์สด เรื่องสภาวะที่เฮาเว้าเรื่องการปฏิบัตินั่น
ว่าไปศาลเนาะ
ย้อนเฮาซอกหาคนที่เกิดสภาวะตรงนี้ เพื่อหยัง
คันเพิ่นเอา
เพื่อเฮาสิได้ปลดล็อกให้คนที่เขาสงสัยเรื่องสภาวะของอานาปานสติ ซึ่งมันมีอยู่หลายคนประเภทนี้ ทุกมื้อนี้มันทุกข์ คนบ่มีที่เพิ่ง ภัยธรรมชาติ เศรษฐกิจ สังคม การเมือง ภัยสงครามอหย่างมื้อนี้มันบีบคั้นคน ค่าครองชีพสูง เอาไปมาแล้วคนเลยบ่มีที่เพิ่ง เลยเอาธรรมะพุทธเจ้ามาเป็นที่เพิ่ง คือลมหายใจเจ้าของ มันบ่มีหม่องเพิ่งอะ เด้ไปคิดก็ส่ำนั่น ไปเฮ็ดอิหยังแล้วก็ส่ำนั่น บาดนี้หมดที่พึ่งแล้ว ไหนลองเอาลมหายใจเป็นที่พึ่งดูสิ พอลมหายใจเป็นที่พึ่งแล้ว มันเริ่มสงบบัด เห็นบ่ เฮ็ดให้ความรู้สึกเฮามันดีขึ้น ก็เลยเบิ่งเล่นๆ ครับ เบิ่งไปเบิ่งมามันเป็นอีหลีเด้บัดนี้ เพราะว่าสิมาฝึกชาตินี้ชาติเดียวเด้ มันเฮ็ดมาหลายภพหลายชาติแล้วเด้ บางคนนี่ แค่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เว้านี่ มันก็ปลดล็อก ปลดล็อกไปเลยก็มีเด้ บางคนนี่ก็แป๊บเดียว บางคนบ่กี่เดือน ผู้ที่มีบารมี มาสะสมบารมี ทานศีลภาวนา บางทีมันรอเวลาแค่นิดเดียวมันจะเต็มอย่างเงี้ย ไอ้แบบนี้ คนที่บ่มีนิสัยที่เฮาสิบอกสิสอนได้ แม่นเฮาเว้าปานใดมันก็บ่เข้าใจ ผู้ลางคนมาฟังน้อยเดียวเท่านั้น ปั๊บแตกบัด คลิกเลย เพียงบางคนเนี่ย กินเหล้าติดเหล้ามาบักอย่างคัก มาพ้อเฮาเซากินเหล้าเลยก็มี หลายคนน่ะเด้ แต่ว่าบางคนก็คือเก่า ส่ำเก่า ย้อนหยัง ย้อนบ่มีวาสนาต่อกัน บอกบ่ได้ สอนบ่ได้ก็บ่อึด นี่ล่ะ เฮานำหาคนพวกนี้ล่ะ คนที่เกิดสภาวะพวกนี้ เพื่อที่ดึงคนเข้าสู่กระแสมันได้หลายๆ แล้วประเทศชาติเฮาสิอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น แต่มีพลังงานของความสงบหลายๆ แม่นบ่ คือว่าอริยะมันเกิดขึ้นหลายๆ มันภายในประเทศเฮานี่ มันสิดีปานใดแม่ใหญ่ หมู่เจ้าบ่อยากเป็น นี่แหละคือการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเฮา คือการภาวนา คือการมีน้ำจิตน้ำใจ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือเฮารักษาเจ้าของให้มันได้ เบียดเบียนผู้อื่นให้มันน้อย เบียดเบียนเจ้าของให้น้อยลง ต่อไปก็สิบ่เบียดเบียนผู้ใดบัดนี้ เห็นบ่ เฮาฝึก นี่อยากให้เฮาไปเฮ็ดเอา สมบัติทางโลกนั้นสามารถใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริง แต่มันเป็นของจอมปลอม เขาเรียกว่าสมมุติที่มีอยู่จริง แต่เราก็ไม่สามารถเอาสมบัติของโลกนี้ไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว เราแค่มาผลัดกันใช้กัน หมุนเวียนเปลี่ยนธาตุเฉยๆ ที่จริงแล้วมันบ่แม่นของไผ แค่เปลี่ยนมือกันใช้ซื่อๆ เฮามันมาหลงในบัดหลงของปลอม ว่าเป็นของอีหลี พากันหลง แต่ของอีหลีเฮาต้องสามารถบังคับบัญชามันได้เบิด แต่นี่เฮาบ่สามารถบังคับมันได้เลย ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เห็นไหม มันก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ มันบ่สามารถบังคับมันได้ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่เกิด เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่ตาย ถ้าบ่อยากตายก็อย่าเกิด บ่อยากเกิดก็อย่าตาย นี่ล่ะวิธีแก้มันอยู่นี่ เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น ตายเท่าไหร่ก็เกิดเท่านั้น เนี่ยมันเป็นของคู่กัน เฮ็ดจั่งใดเฮาสิให้มันเป็นสัจจะ เซาคิด แยกออกมาจากความคิดเนี่ยเรียกว่าหยุดคิด หยุดฟุ้ง วิธีการก็อยู่ส่ำนี้เด้อยายเอ๋ย เจ้าก็ไปเฮ็ดเอาเด้อ เฒ่าแล้วเด้อ อายุเท่าใดแล้ว จักหน่อยก็ตายเล่นเด้
66 ค่ะ
นั่นแหละ สิอยู่ได้บ่เกิน 100 ปีเด้อ ข้อยว่าก็ซ่อมเบิ่งนี่ เด้อ แม่นบ่
แม่น
แต่เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย บัดเทียนเล่มนี้มันสั้นลง สั้นลงแล้ว ลมหายใจก็มีอยู่ เซาปลูกเซาบักพริกนั่น เออ
สิปลูกอยู่
เซาปลูกเซาบักพริก สารเคมีหลายก็ดอกเนาะ ตายผ่อนส่งได้สิบอก
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ปลูกแล้วค่ะ ครับ
ปล่อยให้ลูกเขาเฮ็ด
บ่มีลูก
บอก เออ ปลูกบักพริกอยู่กับเบิ่งลมหายใจนำ แต่ว่าสารเคมีมันหลาย มันเข้าหูดังเด้
ค่ะ
นะ ว่าจั่งใดอีหัวหยอง เอาหยังมาให้หลวงพ่อ
เอานมมาถวายค่ะ
เออ เอามาที่เราอีหล่ะ ลูกครึ่งเนี่ย มันเว้าลาวเนี่ย ลูกเสี้ยว ลูกครึ่ง ลูกเสี้ยว